วันนี้เราอยู่กับหนังสือที่ชื่อว่า Spend Well Live Rich เขียนโดย Michelle Singletary ครับ มิเชลเนี่ยเล่าเรื่องชีวิตตัวเองที่ไม่ได้เกิดมามีเงินทองมากมาย แต่คุณยายของเธอเนี่ยสอนกฎทองเรื่องเงินไว้เจ็ดข้อ ซึ่งใช้ได้กับทุกคนครับ โดยเฉพาะในสังคมไทยที่หลายคนเนี่ยใช้เงินแข่งกันโดยไม่รู้ตัว คุณอยู่กับ Workdee Podcast Podcast ที่จะพาคุณเติมไฟในทุกๆวัน ให้วันที่ธรรมดาเป็นวันที่มีพลังได้ เจ็ดกฎทองของการใช้เงินครับ หนึ่ง ไม่มีเงินอย่าซื้อ ฟังดูง่ายนะครับ แต่ทำยากมาก เพราะเราชอบแบบว่าของมันต้องมีนะ รูดบัตรเครดิตก่อนก็ได้ แล้วก็จ่ายทีหลัง พอเห็นรองเท้ารุ่นใหม่ออกมาราคา สี่พัน บาท แต่เงินยังไม่ออกนะครับ ก็ซื้อเลยครับ เพราะกลัวตกเทรนด์ สุดท้ายปลายเดือนก็กินมาม่า สอง วางแผนใช้เงินก่อนที่เงินจะมาครับ อย่ารอให้เงินเดือนออกแล้วค่อยคิดว่าจะใช้ยังไง เพราะแบบนั้นเนี่ยเงินจะหายไปเร็วมาก ยกตัวอย่างเช่นเงินเดือน สองหมื่นห้าพัน เนี่ย อาจเอา ห้าพัน เนี่ยออมทันที แปดพัน ค่าของกินอยู่ที่เหลือใช้จ่ายยืดหยุ่นได้ สาม อย่าซื้อเพื่ออวด เพื่อนซื้อ iPhone รุ่นล่าสุด เราก็ซื้อทั้งที่เครื่องเดิมยังดีอยู่ สุดท้ายก็ใช้ไปแค่เล่น ไลน์ กับ Facebook หรือ TikTok เหมือนเดิม สี่ จ่ายหนี้ให้เร็วที่สุด หนี้บัตรเครดิตนะครับ ดอกเบี้ยโหดมาก ตก สิบหกถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับ คือจ่ายแต่ดอกเบี้ยครับ แต่ต้นไม่ได้ลดเลย ห้า รู้ว่าความสุขของเราคืออะไร บางคนคิดว่าต้องเที่ยวญี่ปุ่นทุกปีถึงจะมีความสุข แต่จริงๆแล้วเนี่ยแค่ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านประจำกับครอบครัวก็สุขได้แล้วนะครับ หก แบ่งปันและคืนสู่สังคม ช่วยเหลือคนอื่นไม่จำเป็นต้องใช้เงินเยอะนะครับ อาจเป็นการบริจาคสิ่งของ หรือช่วยเพื่อนบ้านซ่อมจักรยานก็ได้นะครับ หรือบางคนเนี่ยทุกๆปีเนี่ยเอาเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้ไปบริจาคบ้านเด็กกำพร้า เจ็ด วางแผนอนาคตตั้งแต่วันนี้ครับ คนไทยส่วนใหญ่ชอบคิดเรื่องเกษียณตอนอายุ ห้าสิบ ซึ่งมันสายเกินไปครับ เราควรเริ่มลงทุนเนี่ยตั้งแต่วันนี้เลย เก็บเงินเดือนละ สามพัน ถึง ห้าพัน ตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า พอถึงอายุ ห้าสิบห้า เนี่ยลงทุนได้ผลตอบแทนเฉลี่ย หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยก็มีเงินเกือบ สอง ล้านแล้วนะครับ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเตือนเราว่าชีวิตที่ดีไม่ได้วัดจากว่าเรามีของแพงแค่ไหน แต่คือการใช้เงินอย่างฉลาด รู้จักพอ รู้จักออม และไม่ใช้เงินเพื่ออวดใคร